เฮ้ล็อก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 สวยอาบเออ
ดิวเป็นไงบ้างวะช่วงนี้เปิดบินแล้ว
บวก
ยัง
โกรธอะไรกันปะเนี่ย
กดอะไรกันมา
อ๋อ
A B S A B
บินต่างประเทศใช่ไหม
จูยังไม่เป็นไรหรอก
อ๋อแบบ A B คือ defender นะ เอ๊ะ
สกอร์สกอร์เท่าไหร่ละ
ระวังระวังระวังขวางบินนะ
โดมมองบอลนะ มองบอลมองบอลมองบอล
ลงไว้ตัวตาม
สวยสวยสวย
ใครของใคร คุยกันคุยกัน
It's okay guys ไม่เป็นไร
คุยกัน
อุ้ย
ต้องซูมแล้ว
พักก่อนไหมเกมพักก่อนไหม
เฮ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวก็จบแล้วเมื่อกี้ two minute warning ไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย อืม
เอามาเอามา ตัวแล้ว สวยสวยครับ
อัดอัดกันเรื่อยๆ
สองคนนี้นี่ตลอดเวลา
ดีดาโหมครับ
ยู เอฟ โอ มุ่งไม่
เล่นลูกง่ายมากไอ้เหี้ยย้อยปุ๊บ เรากินแดนนะ
เร็วไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดูมันดูมัน
มาปิดแล้วอ่ะ
มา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 
แรงก็
ก็ดี อุ้ย บอกว่า ต่อยิงฉุบอะไรวะ
เรียกเรียกเรียกไปเออ
โอ้ย อุ้ย
นี่แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือมึง
เมื่อก่อนมึงจับปุ๊บพุ่งแล้ว
เดี๋ยว เกมหน้าเกมหน้า
save ก่อน save ก่อน
โอ้โหนิ่มนวลเดียวนิดเดียว เอาสาม
สวยสวยสวย โอ้โห ยา
ความสูงก็เป็นประโยชน์เว้ย
ยังไม่เข้าเข้าอกเลย
challenge หน่อยเฮีย
Two minute warning ค่ะ
ตายรัดตายเออไปไปไป
ไปไป เลยไปเลย ไปไป
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยสายลวด
ทำเด้
รับสวยเลย รับแล้วไหล
เฮ้ยลงธรรมชาติเลย ไอ้ดิ้นลงมาดิ
มึงไม่ลงนานแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถุงมือมึงนี่ไม่ไหวแล้วนะ นิ้วโผล่
สวย
โอ้ย
โอ้ งดงามตามท้อง้เรื่อง
วู
เพิ่งลงมาเมื่อกี้
กี่วิ
สี่สิบสี่วินาที
เรียกเรียก
แต่เขาเหมือนเราไปกลายเป็นไล่ต้องไล่เขาขึ้นตลอด
เออ
ไม่ไม่เขาเขาขึ้นเหมือนกันอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
ประเด็นคือ รับรับอุ้ย โอ้โหโอ้ยบอมกระดูกยุงเย็ดเก้ล้มสวยด้วยสัตว์
เฮีย รับรับ
ยาวยาว สวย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 
วิ่งไปยิ้มไปอ่ะ
เห็นผู้หญิงไม่ได้เลย
ยังเล่น เก็บงานด้วย เฮ้ยลบคลิปลบคลิปลบคลิปนั่นน่ะ เราไปชดประชันไหมเนี่ย อืม
สวยสวยสวย เออลำ
สามฝันในบูจัง
กัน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  ไปยาวยาว ไม่ วู้ วู้
อ๋อลูกหน่อยครับ อ๋อลูกดำลูกดำ
ดีดีดี มันศูนย์จุดเจ็ดนะเธอซูมออกใช่ปะ ยิ่งออกอีก
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไปเลยไอ้หนู
สวย
ไม่เวลามันเหลือเยอะจังวะ
อืม
เออมันอ่อนแล้วมันไม่สั่นแล้วอ่ะ
ใช่
อืมเอ้าดับเลย
ตามเลย
บ่นปุ๊บดับปุ๊บ
สวยพี่
น้อยใจด้วย
กีดรูปหล่อ จริงๆต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ห้าหกนะไม่ใช่เบอร์แปด
เฮ้ย
นะ อุ้ย โอ้โห
เฮีย
เอ้ยออกไม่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 ออก
ออก อ๋อ
หยุดไหม
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ อันนี้ออกอันนู้นไม่ออก
อันไหนออก
มึงดูกล้วยกล้วยนี่อยู่นี่กล้วยนู้นเหยียบซ้าย
อ๋อ
จุด Android
เออไม่มี เราก็ไม่ได้
ของเป็นไทซีใช่ป่ะ
เออเอาจริง
เฮ้ย
มันมันต้อง
สวยสวย
มันต้องไม่กลัวบอลเลยเอาจริงถึงเล่นได้อันเนี้ย
ไม่เออถ้ามันกลัว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เต็มเต็ม
อะไร
เต็มเต็มกูบอกเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เห็นเหรอแดดดี
ไปดูไหม
ไปไปไป
ชวนเปิดไปดู
นี่เฟิร์นอยากได้จริงเนี่ยหรืออำมันเนี่ย
แต่ได้จริงๆดิแต่ได้จริง
เออเดี๋ยวมันคิดมากเนี่ย
เครื่องเก่ามันไม่ดีแล้ว
ๆอืม
ไม่เดี๋ยวมันคิดมากก็
อ๋อ
แกการยิ่งแคร์แคร์อยู่เนี่ย
มันเออมันแคร์มากนะ
เฮ้ยใครโทรมาวะแม่โทรไม่พักเลยสัส
นั่นนั่น
ปาทิ้งแม่ง
อ๋อ ให้ให้พี่ไปดูที่ไหนนะหรือว่ายังไง อ๋อ เออ แต่ว่าต้องถ้าจะถ้าจะเอาตัวนั้นต้องเลือกแค่โปรโมชั่นอย่างเดียวนะ
ขาตายเฉย
อ้าวเหรอ อ้าวไม่ turn แล้วเหรอ turn ไม่ เออ ก็ ลองดู พี่ยังไม่เห็น เออผู้หญิงไงคือคุ้มที่ซื้อโปรแม็ก
เนาะใช้กล้องเยอะๆ
สวยเบียร์
เฮ้ยไป
เฮ้ยไปได้ไปได้
ไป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  วู้
เฮ้ยล็อกสามอ่ะเฮ้ย โอ้ร้านที่มีโปรโมชั่นแบบซื้อพร้อมซื้อหัวชาร์จทีเดียวจบ
จริงๆอ่ะ Apple
อุ้ย
อืมนิดนึง
เหวอเลย
สวยสวยสวย
อันน่ะ เป๋เลยเหรอวะ
ยืดยืดยืด
แม่งห้าบุกห้ารับเลย
ไอ้เหี้ย
เป็ดเมื่อกี้พอดีเลยโอ้ย
เดี๋ยวได้เลย เออระวังนะเราเข้าเขต
เราอยู่ในสนาม
เออ
อุ้ย
เดี๋ยว
มึงดึงของไอ้รัฐทำไม
เดี๋ยวค่ะ
เย็ดเก้ดึงกับพวกกันเอง
เข้า โอ้
โอ้ย
ยนิดเดียวนิดเดียวเว้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยสวย เออ
เหมือนย่องอะ
อ๋อ อะไรนะ อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย ดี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 ไปไปไป ไอ้เหี้ย ดีแล้วดีแล้วดี
เวลาเวลา
แล้วบูตะเข้ามา สวย
อืม